อาจจะไม่เป็นไร อ่ะ โอเคค่ะ อืม นะคะเพราะฉะนั้นระยะทางที่ก๊อฟหยุดพักรถก็คือเก้าสิบเก้ากิโลเมตร ใช่ไหมคะเก้าสิบเก้ากิโลเมตรขอแชร์หน้าจอก่อน อ่ะ นะคะ โอเค ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะนักเรียนดูหนังสือของตัวเองแล้วก็เช็คคำตอบไปเลยนะคะคุณครูอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะตัวนี้นะคะเขาถามระยะทางที่ อ่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาถามอะไรคะระยะทางที่หลังจากหยุดพักรถสามครั้งนะคะครั้งละเท่าๆกันเนี่ยมันจะเป็นระยะทางครั้งละกี่กิโลเมตรนะคะอ่าเราก็เริ่มจากเอาสิ่งที่โจทย์ให้มาให้ก่อนนะคะระยะทางจากหนองคายถึงนครศรีธรรมราชคือระยะทางทั้งหมดเนี่ยสามร้อยเก้าสิบกิโลเมตรนะคะแต่ว่าระยะทางจากหนองคายถึงอุดรเนี่ยนะคะมันเป็นกับเก้าสิบสามกิโลเมตรเพราะฉะนั้นเราก็เอาระยะทางทั้งหมดไปลบกับระยะทางที่เรารู้ใช่ไหมคะอ่ามันก็จะเป็นเหลือเป็นระยะทางที่อ่าจากไหนคะตัวนี้จะเป็นระยะทางจากอุดรถึงถึงไหน ถึงนครศรีธรรมราชนมราธรรมราชนั่นเองคือเป็นระยะทางที่เหลืออยู่ก็จะได้สองร้อยเก้าสิบเจ็ดกิโลเมตรทีนี้เขาบอกว่าหยุดพักรถสามครั้งครั้งละเท่าๆกันนะคะก็คือเราก็เอาสองร้อยเก้าสิบเจ็ดไปหารด้วยสามก็จะเหลือเก้าสิบเก้ากิโลเมตรเพราะฉะนั้นนะคะก๊อฟก็จะหยุดพักรถครั้งละเก้าสิบเก้ากิโลเมตรนั่นเอง ข้อนี้ใครได้คำตอบเหมือนคุณครูบ้างใครทำเสร็จแล้วแล้วก็ได้คำตอบเหมือนคุณครูด้วยมีไหมคะ โอเค อ่ะทีนี้มาดูต่อข้อต่อไปนะคะคุณครูให้เด็กๆทำเขียนตอบแบบสั้น หกข้อใช่ไหมคะหกข้อหกข้อเสร็จแล้วหรือยังทำเสร็จหรือยังคะ ทำเสร็จหรือยังทำหรือยังเอ่ย
ทำเสร็จแล้วครับ
ทำเสร็จแล้วมังกรเยี่ยมมากคนอื่นๆล่ะลูกทำหรือยัง ต้องทำมาก่อนนะไม่ใช่รอแล้วก็เขียนตามคุณครูว่าเขียนตอบอะไร แบบนั้นไม่ได้ใช้ความคิดของตัวเองไม่ได้ฝึกคิดเองเลยแล้วก็วันจันทร์นี้จะทำข้อสอบไม่ได้เลย อันนี้ไม่ได้ขู่ แต่ถ้าเกิดว่าเรายังใช้วิธีการเรียนแบบที่ต้องมานั่งเขียนตามคุณครูแล้วก็ไม่เขียนเลยมาก่อนเนี่ยไม่คิดมาก่อนเนี่ยนักเรียนทำข้อสอบไม่ได้นะ มีต้องมีสมาธิแล้วก็มีวินัยในตัวเองมีความรับผิดชอบต่อตัวเองเราต้องทำในสิ่งที่คุณครูมอบหมายไปเพื่อที่จะเป็นการฝึกตัวเราเองด้วยนะคะ อ่ะข้อหนึ่งเดชาซื้อดอกกุหลาบสีขาว ราคาสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ ซื้อดอกกุหลาบสีแดงยี่สิบบาทห้าสิบสตางค์ เดชาต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ข้อนี้ไม่ได้ยากขนาดนั้นมันไม่ใช่โจทย์ที่มันคิดหลายชั้นขนาดนั้นถูกไหมคะ อืม โจทย์มันไม่ได้คิดหลายหลายหลายชั้นขนาดนั้นมันมีแค่ชั้นเดียว เขาถามแค่ว่าซื้อกุหลาบดอกกุหลาบสีขาวเนี่ยราคาเท่านี้กุหลาบสีแดงราคาเท่านี้ รวมกันแล้วเนี่ยต้องจ่ายเท่าไหร่เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องเอาไปทำยังไงคะ
บวก
ต้องเอาไปบวกกันใช่ไหมคะถึงจะได้คำตอบอ่า
บวก
บวกก็คือเอา เวลาที่บวกเราก็แยกเป็นบาทกับ สตางค์ใช่ไหมคะเพราะว่าหน่วยมันไม่เท่ากันแยกเป็นบาทกับสตางค์เอาสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ตั้งบวกด้วยยี่สิบบาทห้าสิบสตางค์ ถูกไหมคะอืม อ่าเจ็ดสิบห้าบวกห้าสิบเราก็ไล่ไปทีละหลักแบบนี้ห้าบวกศูนย์ก็ได้ห้าเจ็ดบวกห้าได้เท่ากับ เท่าไหร่คะสิบสองอ่า อันนี้ห้าบวกศูนย์ก็ได้ห้า
สามสิบหกบาทยี่สิบห้าสตางค์
สามบวกหนึ่งก็ได้ อะไรล่ะนี่จะพูดอะไรสามสองบวกหนึ่งก็ได้เท่ากับสามทีนี้เวลาที่เราเขียนตอบใช่ไหมคะ
สามสิบหกบาท ยี่สิบ
เวลาที่เราเขียนตอบสตางค์ตัวนี้เนี่ยมันเกินหนึ่งร้อยสตางค์ใช่ไหมคะหนึ่งร้อยสตางค์เท่ากับหนึ่งบาทเพราะฉะนั้นเราก็เอาตัวที่มันทำให้มันเป็นบาทได้ไปใส่ข้างหน้าเลยหนึ่งร้อยสตางค์เท่ากับหนึ่งบาทหนึ่งร้อยยี่สิบห้าสตางค์ก็เท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งบาทยี่สิบห้าสตางค์ถูกไหมดังนั้นเราก็เอาตัวที่เป็นสตางค์มาบวกกับข้างหน้าเนี่ยมันก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะสามสิบหกสตางค์ ส่วนที่เป็นสตางค์ข้างหลังเออสามสิบหกบาทส่วนที่เป็นสตางค์ข้างหลังก็คือยี่สิบห้าสตางค์นั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาที่นักเรียนตอบนักเรียนตอบเท่าไหร่คะข้อนี้ เดชา ต้องจ่ายเงิน อืมเดชาต้องจ่ายเงินกี่บาทสามสิบหกบาท
สิบหกบาทยี่สิบห้าสตางค์
ยี่สิบห้าสตางค์ ทำเองนะ ขอแค่ทำเองฝึกทำเองเพราะว่าเวลาไปนั่งทำข้อสอบในห้องเรียนใครจะมานั่งสอนตลอดเวลาตัวนี้มันเป็นเรื่องที่เราเรียนมาแล้วไม่ใช่เรื่องที่ยังไม่เคยเรียนมาก่อน ถูกไหมคุณครูจริงจังครูซีเรียสมากเลยนะถ้าเกิดว่านักเรียนเรียนไปแล้วแล้วนักเรียนไม่เอาความรู้ที่นักเรียนได้ไปใช้เลยเนี่ยนะคะแบบนั้นแสดงว่าเรียนไปเท่าไหร่ก็ไม่เกิดประโยชน์เลย สุภาษิตที่เราเรียนเมื่อกี้เนี่ยใช่เลยที่คุณครูเปิดให้ดูเมื่อเช้านี่ ถ้าเกิดสอนแบบนี้เขาก็เท่ากับสีซอให้ใครฟังเลยแหละเพราะว่าให้ความรู้ไปแค่ไหนนักเรียนก็ไม่ยอมรับสักทีนะคะเพราะฉะนั้นอย่าทำตัวแบบนั้นนะคะต้องมีความรับผิดชอบต่อตัวเองทำงานที่ที่มอบคุณครูมอบหมายด้วยแล้วก็ถ้าเกิดว่าทำเนี่ยนะคะนักเรียนมาเรียนพร้อมกับคุณครูอีกหนึ่งครั้งมันจะเป็นการทบทวนความรู้ของตัวเองแล้วก็เป็นการเช็คคำตอบของตัวเองด้วยว่าเราทำได้ถูกไหมนะต่อไปข้อที่สองค่ะ ฟ้าใสจ่ายค่าไฟฟ้าสองร้อยบาทยี่สิบห้าสตางค์ ฟ้าใสจ่ายเงินด้วยธนบัตรไปละห้าร้อย ฟ้าใสจะได้รับเงินทอนกี่บาทอืมตอนนี้ทำยังไงคะวิธีการ ทำยังไงเอ่ยบวกลบหรือคูณหรือหารเอาไปทำยังไงคะข้อนี้อ่านแล้ว ทำยังไง
ลบครับ ลบครับ
อ่าเพื่อนบอกว่าลบนะคะอ่านักเรียนก็ดูค่ะตัวนี้เขาบอกว่าอะไรคะจ่ายค่าไฟเท่านี้แล้วก็จ่ายอ่าฟ้าใสก็คือจ่ายด้วยเงินธนบัตรเท่านี้เพราะฉะนั้นมันก็คือการเอาเงินที่จ่ายนี่แหละไปลบกับค่าไฟถูกไหมคะเงินทั้งหมดที่จ่ายลบด้วยค่าไฟนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่บวกลบก็ตั้งเหมือนเดิมตั้งแยกบาทกับสตางค์ นะคะตั้งแยกบาทกับสตางค์แบบนี้เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนนะถ้าใครคิดด้วยด้วยวิธีอื่นที่มันเร็วกว่านี้นักเรียนใช้ได้เลยแต่เพื่อนหลายคนยังตามไม่ทันเพราะฉะนั้นครูจะใช้วิธีการที่ทุกคนจะเข้าใจนะคะอืมไม่ต้องไปบอกว่าอุ้ยคนนั้นช้าคนนี้ช้าแบบที่มันเป็นวิธีการเบสิกที่สุดที่ทุกคนจะเข้าใจเนี่ยใช้วิธีการนี้ไปก่อนแล้วถ้าเกิดว่าเราเข้าใจ concept นี้แล้วเราค่อยใช้วิธีอื่นที่นักเรียนคิดว่ามันเร็วกว่า นะคะอ่ะ ห้าร้อยนี่แหละค่ะที่เป็นเงินที่เราจ่ายให้ไปห้าร้อยบาทศูนย์ศูนย์สตางค์ นะคะจุดศูนย์ศูนย์เนี่ยห้าร้อยจุดศูนย์ศูนย์บาทนี่แหละนะคะเอาไปลบออกจากค่าไฟก็คือสองร้อยบาทยี่สิบห้าสตางค์นี่ลูก อ่าตั้งแบบนี้ ตั้งแบบนี้ทีนี้ ศูนย์สตางค์มันลบยี่สิบห้าสตางค์ได้ไหม ลบไม่ได้ก็ต้องไปยืมข้างหน้ามาหนึ่ง ห้าร้อยโดนยืมไปหนึ่งก็เหลือสี่ร้อยเก้าสิบเก้าถูกไหมคะตัวนี้หนึ่งบาทมาใส่ในตัวที่เป็นสตางค์มันก็เท่ากับหนึ่งร้อยสตางค์ หนึ่งร้อยสตางค์ลบยี่สิบห้าเหลือเท่าไหร่คะ ตัวนี้ก็คือเป็นเจ็ดสิบห้าสตางค์ไหมคะอ่ะเก้าลบเก้าก็เหลือศูนย์เก้าเออเก้าลบศูนย์ก็เหลือเก้าเก้าลบศูนย์ก็เหลือเก้าสี่ลบสองเหลือสองเพราะฉะนั้นข้อนี้ จะได้รับเงินทอนกี่บาทลูก ฟ้าใส
สองร้อย
จะ
สอง
เก้าสิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้า
จะได้รับเงินทอน ใช่ สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท เจ็ดสิบห้าสตางค์เราเขียนได้สองแบบจำได้ไหมคะเดี๋ยวคุณครูย้อนกลับไปก็ได้เราเขียนได้สองแบบเราเขียนแบบนี้ก็ได้หรือเราเขียนแบบนี้ก็ได้สามสิบหกบาทยี่สิบห้าสตางค์ใช่ไหมคะเขียนแบบนี้ก็ได้หรือเขียนแบบข้างบนก็ได้แบบไหนก็ได้คะแนนเหมือนกันค่ะ นะคะเหมือนกันค่ะข้างล่างเราเขียนว่าสองร้อยเก้าสิบเก้า จุดเจ็ดห้าบาทเวลาที่อ่านนะสองร้อยเก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้าบาทก็ได้หรือว่าเราอ่านว่าสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ก็ได้เข้าใจไหมลูกต่อไปค่ะข้อที่สามสมชายมีเงินสี่ร้อยยี่สิบห้าบาท ยี่สิบห้าสตางค์นะคะคุณแม่ให้อีกสองร้อยบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ รวมสมชายมีเงินกี่บาทคำว่ารวมคือเอาไปบวกกันไม่ยากเลยข้อนี้ง่ายมากนะคะอันนี้บาทตัวนี้สตางค์
คำตอบก็คือหกร้อยยี่สิบหกบาทครับ
อ่าเราก็เอาไปทำยังไงคะเอาไปรวมคือเอาไปบวกกันถูกไหมลูกสี่ร้อยยี่สิบห้าตาเอ่อสี่ร้อยยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์ตั้งบวกด้วยสองร้อยบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ อืม นะคะอ่าห้าบวกห้าก็เท่ากับ เท่าไหร่สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งใช่ไหมคะเจ็ดบวกสองบวกหนึ่งก็เท่ากับสิบอันนี้คือหนึ่งร้อยใช่ไหมคะห้าบวกศูนย์ก็ได้ห้าสองบวกศูนย์ก็ได้สองสี่บวกสองเป็นหก นะคะตัวนี้หนึ่งร้อยสตางค์เราทำให้มันเป็นบาทได้ก็เอาไปบวกหนึ่งเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่นะ สี่ร้อยเท่าไหร่คะ รวมสมชายมีเงิน รวม สมชาย มีเงินมีเงินเท่าไหร่ หกร้อยยี่สิบหกบาทใช่ไหมคะ เขียนใหม่นะ หกร้อยยี่สิบหกบาท มีหน่วยเป็นสตางค์ไหมข้อนี้ ไม่มีนะคะโอเค ใครที่ทำมาแล้วเช็คคำตอบของตัวเองแล้วถูกทั้งสามข้อบ้าง เปิดไมค์ตอบหน่อยลูก แสดงว่ายังไม่ได้ทำมาหรอไม่ตอบคุณครูเลย ยังไม่ได้ทำมาใช่ไหม
ถูกค่ะ
ถูกนะ อืม โอเค อ่า ถ้าอย่างนั้นมาดูต่อ ถ้าอย่างนั้นมาดูต่อ หน้าถัดไปค่ะ ข้อที่หนึ่ง อ่า ข้อที่หนึ่ง เมื่อกี้เป็นการบวกลบตัวที่เป็นอะไรคะ หน่วยที่เป็นเงิน ต่อไปมาดูน้ำหนักบ้างนะคะ ข้อหนึ่ง ต้อยซื้อองุ่นสามกิโลกรัมห้าขีด ซื้อมังคุดสี่กิโลกรัมแปดขีด ต้อยซื้อผลไม้ทั้งหมดกี่กิโลกรัม ซื้อผลไม้ทั้งหมดกี่กิโลกรัม ข้อนี้เอาไปทำยังไงกันคะ ถึงจะได้คำตอบ ข้อนี้ทำยังไงถึงจะได้คำตอบคะ วิธีการทำทำยังไงลูก ทำยังไงคะข้อนี้ ทำยังไงถึงจะได้คำตอบ เดี๋ยวเรียกทีละคนนะคะ คุณครูจะให้แสดงวิธีทำให้ฟังนะ คุณครูจะเริ่มจาก เอ่อพี่ใหญ่ลูก พี่ใหญ่ ข้อนี้ทำยังไงคะ ถามเป็นคนนะ ข้อนี้ทำยังไงลูกพี่ใหญ่ เปิดไมค์แล้วก็ตอบคุณครูด้วย พี่ใหญ่ลูก พี่ใหญ่เปิดไมค์แล้วก็ตอบคุณครูหน่อยครับ หายไปไหน พี่ใหญ่ไม่มาใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นครูเช็คขาดนะเนี่ย
ผมอยู่ตรงนี้
ตรงนี้ทำไมไม่ตอบล่ะครับ
ผมกำลังคิดอยู่
ไม่ต้องปิดไมค์ เปิดไมค์แล้วก็ตอบเลย ทำตอนนี้เลยครับ ไม่ต้องปิดไมค์ เปิดเลย ใครที่ทำมาบ้างหน้านี้ อันนี้มันน่าโมโหนะเนี่ย การบ้านไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยนกยกเว้นเล่มนี้เล่มเดียว แสดงว่าหลังจากที่คุณครูสอนนักเรียนไม่ได้ไปทำอะไรเลยนะเนี่ย ทำมาไม่กี่คน ถ้าทำแล้วก็บอกหน่อยสิคะว่าทำแล้ว ไม่พูดอะไรเลยคุณครูจะรู้ได้ยังไง
แปดกิโลกรัมสามขีด
ก่อนไม่ต้องตอบครับ คุณครูถามพี่ใหญ่ ไม่ได้อยากรู้ด้วยคำตอบคือเท่าไหร่คุณครูถามว่าวิธีการทำใช้วิธีไหน
บวกครับ
ไม่ต้องปิดไมค์ตอบให้มันรู้เรื่องโลก ทำยังไงพูดมาเลยแสดงวิธีทำแบบไหนมันจะปิดไมค์อะไรรวดเร็วขนาดนั้น เปิดไมค์แล้วก็ตอบคุณครูอะทำยังไงข้อนี้ พี่ใหญ่
บวกครับ
บวกครับ อืม อ่ะ บวกก็บวกครับ ข้อนี้ก็คือบวกกัน บวกกันแล้วเราได้เท่าไหร่คะ บวกกันแล้วได้เท่าไหร่ ก็คือเอาสามกิโลกรัม สวัสดีค่ะ คุณแม่มาเอาหนังสือหรือเปล่าคะ อ่ะมาดูกันต่อนะคะพอดีคุณครูมี แขกมาที่บ้านเอ่อที่
แปดกิโลกรัมสามขีดครับ
โอเคครับอ่ะ เวลาถามก็ตอบหน่อยสิทำเหมือนคุณครูพูดอยู่คนเดียวเนาะ นะคะจริงๆก็คือการถามเนี่ยเพื่อที่จะเช็คดูว่านักเรียนเข้าใจแค่ไหนเพราะว่าคุณครูว่าเรื่องที่คุณครูกำลังสอนอยู่ไม่ใช่เรื่องที่ยากเลยบวกลบจำนวนไม่เยอะเลยนะคะถ้ายิ่งเป็นตัวตัวที่เป็นน้ำหนักตัวที่เป็นความยาวอะไรต่างๆตัวเลขไม่ได้เยอะเท่ากับไอ้บวกลบคูณหารละคนด้วยซ้ำใช่ไหมคะไม่ถึงแสนเลยไม่ถึงหมื่นเลยนะคะเป็นตัวเลขเยอะๆอย่างนั้นก็คือมันใช้เวลาเยอะก็ว่าไปอย่างอันนี้มันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นตัวนี้ใช้วิธีการบวกเนาะบวกการคำตอบก็คือ แปดกิโลกรัม แปดกิโลกรัม นะคะสามร้อยกรัมวิธีการทำทำยังไง นะคะเวลาที่บวกลบก็คือตัวที่เป็นกิโลกรัม ก็อยู่ด้วยกันตัวที่เป็นกรัมก็อยู่ด้วยกันนะคะหรือว่าเป็นขีดนี่แหละ นะอืม นะคะถ้าเป็นกรัมก็คือ นะคะ เดี๋ยวก่อนนะเอาเป็นขีดได้จะได้ไม่งง เดี๋ยวก็จะงงว่าอันไหนเป็นอันไหน ใช่ไหมคะวิธีการที่ที่ง่ายที่สุดก็คือเอาตามที่เขาให้มาโจทย์ที่เขาให้มาอันนี้เป็นขีดคุณครูก็จะเขียนเป็นขีดแบบนี้นะตัวนี้ห้ากิโลกรัมเอ้ยสามกิโลกรัมใช่ไหมคะ องุ่นเนี่ยสามกิโลกรัม ที่ถามย้ำๆนี่เพราะอะไรเพราะว่าห้องเราเนี่ยนะคะบางคนก็คือเข้าใจแบบเร็วมากแต่ว่าบางคนก็คือยังไม่เข้าใจอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่สุดที่ดีที่สุดสำหรับคนสำหรับห้องเราก็คือเราช่วยกันเรียนถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ยอธิบายเพื่อน นะคะอธิบายเพื่อนให้เขาเข้าใจด้วยไม่ใช่แบบว่าตัวเองเข้าใจแล้วก็คือจะมาแบบเฮ้ยทำไมคุณครูมาถามอะไรซ้ำๆก็เพื่อนเขายังไม่เข้าใจก็มีเหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่าเราฟังหลายๆรอบหลายๆครั้งเนี่ย เหมือนที่ครูบอกก็คือความรู้ที่เราได้ความรู้ที่เรามีอยู่เนี่ยมันจะแน่นกว่าเดิมมากขึ้นเวลาไปเจอข้อสอบมันก็จะได้ทำได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปนั่งคิดอะไรอีกแล้วนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่คุณครูดูข้อสอบที่นักเรียนทำนักเรียนจะพลาดข้อที่มันง่ายๆ เพราะคิดว่าโอ๊ยข้อนี้ง่ายมากเลยก็คือแบบรีบๆทำไปแล้วก็แบบไม่ต้องมาเช็คคำตอบอีกเพราะมั่นใจมากว่าตัวเองทำได้แต่พอมาเช็คอีกทีนึงอะคำตอบของข้อที่ง่ายนั่นแหละนักเรียนผิดส่วนข้อยากๆนักเรียนไปแบบโอ้โหสนใจมันมาก ก็คือถูกนะคะแต่ว่าคะแนนมันเท่ากันถูกไหมล่ะ ไอ้ไอ้ข้อถูกข้อไอ้ข้อง่ายกับข้อยากเนี่ยถ้ามันเป็นข้อสอบที่มันเป็นข้อสอบเลือกตอบ สามคะแนนเท่ากันใช่ไหมคะอืมมันไม่น่าเสียดายหรอกข้อง่ายๆแบบ ผิดอย่างเงี้ยถูกไหม นะคะอ่ะอันนี้คือสามกิโลกรัมห้าขีดถูกไหมคะ มังคุดอีกสี่กิโลกรัมแปดขีด เอามาบวกกัน ใช่ไหมคะอ่าจะได้เท่าไหร่เราก็แยกไปเป็นหน่วยแบบนี้ไม่ใช่เอามารวมกันหมดเลยแปดบวกห้าเท่ากับเท่าไหร่คะ แปดบวกห้าเท่ากับเท่าไหร่ แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามถูกไหมคะก็จะเป็นสิบสามขีด กิโลกรัมสามบวกสี่ก็เท่ากับเจ็ด ตอบสิบสามขีดแบบนี้เลยได้ไหม นะคะอ่าเราสามารถทำขีดเนี่ยให้มันเป็น กิโลกรัมได้เพราะว่าหนึ่งขีดอ่าหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีดเพราะฉะนั้นสามกิโลหนึ่งสิบสามกิโลอ่าสิบสามขีดก็เท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัมกับอีกสามขีดถูกไหมคะเราก็เอาสามเอ่อขีดไว้ที่หน่วยที่เป็นขีดนะคะส่วนกิโลกรัมก็คือเอามาบวกกับข้างหน้ามันก็จะได้เท่ากับแปดกิโลกรัมสามขีดเราตอบว่าแปดกิโลกรัมสามขีดก็ได้แปดกิโลกรัม สามขีด หรือนะคะตัวที่เป็นขีดตัวนี้มันทำให้มันเป็นกรัมได้หนึ่งขีดเท่ากับกี่กรัม หนึ่งร้อยกรัมถูกไหมเพราะฉะนั้นสามร้อยอ่าสามขีดมันก็เท่ากับสามร้อยกรัมนักเรียนตอบแปดกิโลกรัมสามร้อยกรัมก็ได้หรือแปดกิโลกรัมสามขีดก็ได้เพราะว่าเวลาเขาถามเขาถามว่าต้อยซื้อผลไม้ทั้งหมดกี่กิโลกรัมถูกไหมคะ อืมเขาไม่ได้ถามย่อยว่ากี่กี่กิโลกรัมกี่ขีดหรือกี่กิโลกรัมกี่กรัมเขาถามว่ากี่กิโลกรัมแต่ว่ามันมีหน่วยที่มันแยกมาแบบนี้นักเรียนก็ต้องตอบแยกออกมาแบบนี้ นะคะ อ่ะต่อ ข้อที่สอง บูมน้ำหนักยี่สิบห้ากิโลกรัมยี่สิบกรัมมอสน้ำหนักสามสิบเอ็ดกิโลกรัมบูมหนักน้อยกว่ามอสอยู่เท่าใดนะคะวิธีการหาคำตอบเราหายังไงข้อนี้ เริ่มจากอะไรคะ อ่าดูก่อนเขาบอกว่า บูมเนี่ยหนักเท่านี้มอสหนักเท่านี้บูมหนักน้อยกว่ามอสอยู่เท่าใดเราก็เอาน้ำหนักที่มากกว่าตั้งลบด้วยน้ำหนักที่น้อยกว่าก็จะเป็นน้ำหนักที่มันต่างกันอยู่ใช่ไหมคะข้อนี้ไม่ยากนะสามสิบเอ็ด
ลบกัน
กิโลกรัมใช่ไหมคะศูนย์กรัม เนี่ยเราแยกมาแบบนี้ก็ได้คุณครูเขียนตัวย่ออันนี้เป็นกรัม ลบด้วยยี่สิบห้ากิโลกรัม สองร้อยกรัมนะคะตัวนี้เหมือนเดิมศูนย์มันลบสองร้อยไม่ได้เราก็ต้องไปยืมข้างหน้ามาอันนี้ก็จะเหลือสามสิบถูกไหมคะอันนี้โดยืมมาหนึ่งกิโลกรัมมาใส่หน่วยที่เป็นกรัมมันจะได้เท่าไหร่คะ ได้เท่าไหร่ หนึ่งพันใช่ไหมจำหน่วยให้ได้นะไม่ใช่หนึ่งร้อยนะคะถ้าเอามาแค่หนึ่งร้อยมันก็ลบสองร้อยไม่ได้อยู่ดีถูกไหมคะเพราะว่าหนึ่งพันกรัมมันเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมถ้าเรายืมมาหนึ่งกิโลกรัมก็ต้องใส่เป็นหนึ่งพันหนึ่งพันลบสองร้อยก็เหลือเท่าไหร่อะลูกแปดร้อยใช่ไหมคะอ่ะ ตัวนี้ ศูนย์สามสิบลบยี่สิบห้านะคะถ้าเกิดว่าลบทีละหน่วยก็คืออะไรคะถ้าถ้าเป็นหลักหน่วยศูนย์ลบห้าไม่ได้ก็ต้องไปยืมข้างหน้ามาหนึ่งอันนี้ก็จะเหลืออยู่สองตัวนี้ก็จะเป็นสิบสิบลบห้าก็เหลือห้าเพราะฉะนั้นตอบเท่าไหร่ข้อนี้ ห้ากิโลกรัม ห้ากิโลกรัมแปดร้อยกรัมนั่นเอง ค่ะ ห้ากิโลกรัมแปดร้อยกรัม ถ้าเห็นนักเรียนทำได้เองครูจะสบายใจมากเลยแต่ถ้าเกิดไม่ตอบแบบนี้คุณครูจะรู้ได้ยังไงว่านักเรียนทำหรือไม่ทำถูกไหมคะถ้าเกิดอยู่ที่ห้องเนี่ยเดินไปดูที่โต๊ะก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเรียนออนไลน์แบบนี้ วิธีการที่มันง่ายที่สุดก็คือถามแล้วก็นักเรียนตอบคุณครูมาแสดงว่านักเรียนเข้าใจลูก นะคะมันไม่ใช่ว่าครูพูดบ่นไปอยู่คนเดียวแล้วแบบไม่รู้ว่านักเรียนเข้าใจหรือไม่เข้าใจ นะคะครูว่าช่องทางในการสื่อสารแบบที่มันเป็นซูมตัวนี้มันก็คือการ การสื่อสารแบบที่มัน interactive อะ interactive ก็คือ เวลาตอบไปนักเรียนก็ตอบสะท้อนกลับมาได้ทันที มันคือวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วไม่ใช่ว่าคุณครูส่งคลิปไปให้นักเรียนดูซะหน่อย นะคะเพราะฉะนั้นถามก็ตอบด้วย นะคะต่อไปข้อที่สามค่ะ จ้ะ ข้างล่างใช้ได้แล้วเนาะ โอเคดึงไปได้เลยค่ะดึงไปได้เลยเอามันไปได้เลย ไม่แน่ใจว่าตัวไหน จ้า คาบไหนอะคาบสามค่ะ โอเคต่อค่ะแม่มีน้ำตาลทรายสิบห้ากิโลกรัมแปดร้อยกรัมใช่ไหมคะใช้ทำขนมไปห้ากิโลกรัมสามร้อยกรัมแม่เหลือน้ำตาลอยู่เท่าใดข้อนี้ไม่ยากก็คือเอาไปลบออกใช่ไหมคะมีอยู่เท่านี้ลบไปเท่านี้เหลืออยู่เท่าไหนใช่ไหมคะอ่ะก็แยกเป็นหน่วยเหมือนเดิมกิโลกรัมกับกรัมเนาะนะคะอันนี้คือสิบห้ากิโลกรัมแปดร้อยกรัมลบด้วยห้ากิโลกรัมสามร้อยกรัมมันจะเหลืออยู่เท่าไหร่ นะคะศูนย์ลบศูนย์ก็ได้ศูนย์แปดลบสามก็เหลือห้าถูกไหมคะสิบห้าลบห้าก็เหลือสิบเพราะฉะนั้นข้อนี้แม่เหลือน้ำตาลเท่าไหร่คะ สิบกิโลกรัม สิบกิโลกรัมห้าร้อยกรัม หรือสิบกิโลกรัมห้าขีดได้ไหม ได้อืม นะคะ โอเค ข้อสามครบแล้วนี่คือข้อสอบทั้งหมดที่คุณครูมอบหมายไปให้ทำเป็นการบ้านนะคะในวิชาคณิตศาสตร์ จอก่อนนะคะ นะคะเพราะฉะนั้นถึงทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เปิดหน่อยเปิดกลับไปอ่านย้อน ไปดูหน่อยไอ้ตัวที่เราทำมาแล้วแล้วก็เฉลยไปแล้วนะคะเดี๋ยววันจันทร์นี้เราเจอกันคุณครูจะให้เด็กๆสอบตัวที่เป็นข้อสอบ pre เอ็น ที pre เอ็น ที ก็คือเป็นการสอบเตรียมความพร้อมสำหรับการสอบ เอ็น ที จริงๆที่เราจะสอบในวัน ที่สิบหกมีนาคม นี่แหละก็คือเดือนหน้าแล้วเนี่ย มันไม่กี่วันเองนะคะสิบหกมีนา นะคะไหนจะปิดอะไรอีกตั้งเยอะคุณครูไม่มีเวลาดูแลนักเรียนแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นนะคะมีเวลาเท่านี้นักเรียนต้องโอ้เอาให้มันเต็มที่ค่ะมันจะมาเสียดายทีหลังว่าอุ้ยเราน่าจะไปอ่านตรงนั้นมาข้อสอบตรงนี้ไม่ยากเลยแต่ว่าแบบแค่ไม่ได้ไปอ่านมาเองเงี้ย มันเสียดายทีหลังไม่ได้จะมาซ้ำชั้นไหมล่ะปสาม อยากจะสอบ เอ็น ที ใหม่อยากจะทดสอบทดสอบตัวเองอีกครั้งมันไม่ได้แล้วค่ะ นะเพราะฉะนั้นทำครั้งเดียวมีโอกาสครั้งเดียวก็ทำให้มันดีที่สุดนะคะโอกาสที่ดีที่สุดก็คือตอนนี้มันยังมีเวลาที่จะ ทบทวนเนื้อหาที่เรายังไม่เข้าใจก็ทบทวนเนื้อหา นะคะฝึกทำข้อสอบบ่อยๆทำเยอะๆไอ้ตัวที่ยิ่งตัวที่เป็นโจทย์ปัญหา บวกลบคูณหารละคนตัวนั้นน่ะ อ่านเยอะๆจะได้รู้ว่าถ้าเกิดโจทย์บอกมาแบบนี้บวกนะโจทย์บอกมาแบบนี้ลบนะโจทย์บอกมาแบบนี้คูณนะหารนะมันจะได้รู้ว่าต้องทำแบบไหน นะคะนี่คือสิ่งเดียวที่คุณครูเป็นห่วงนักเรียนมากคืออ่านแล้วไม่รู้จะบอกว่าแบบมันบวกหรือลบมันคูณหรือหารนะคะสิ่งที่ดีที่สุดก็คือฝึกฝนทำบ่อยๆนั่นเองนะคะ โอเคตรง